อะไรคือความสุขที่แท้จริง หลายๆคนคิดว่าการที่เราจะมีความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ เราจะต้องมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว แต่งงานนะคะ มีของหรูๆแพงๆ เราถึงจะมีความสุข ซึ่งเราได้เอาค่านิยมมาว่าได้เอาคนอื่นเนาะมาเปรียบเทียบกับตัวเองอะค่ะ ว่าเฮ้ยเราต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้ตามเขา แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ความสุขมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและเกิดขึ้นได้ทุกวันรอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ แค่เราเปลี่ยนที่ความคิด ความคิดเราค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลย แค่เราปรับความคิดอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แค่เราจิบกาแฟยามเช้า เราก็ลองให้เวลา กับสิ่งสิ่งนี้นะคะ ว่าเวลาที่เราจิบกาแฟลงคอ รสชาติมันเป็นยังไง เรารู้สึกดื่มด่ำกับมันแค่ไหน ทบทวนเรื่องราวชีวิตไปด้วยเนาะ ได้นึกถึงเรื่องราวดีๆอะค่ะ มันเป็นความสุขขนาดไหน ขอให้เราจดจำและบันทึกเรื่องราวดีๆแบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือความสุขเนาะ ความสุขเล็กๆที่มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในสายตาใครนะ แต่ว่ามันโคตรยิ่งใหญ่ใน ในตัวเรานะ อันนี้ก็เป็นความสุขที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราวในชีวิตอะค่ะ ไม่ว่าเราจะไปทำงาน เราจะพบเจอผู้คน เราเจอสถานการณ์ต่างๆ ก็ขอให้เราปรับจิตปรับใจนะคะ พยายามปรับตัวของเราอะค่ะ ให้มีความสุขจากภายในค่ะ คิดแต่เรื่องดีๆ เรื่องบวกๆนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขที่แท้จริงแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ